คอขยายหกเซน อันนี้ขยายหกเซนเนาะขยายหกเซนของของอันใส่เอาอีกเซนหนึ่งเอาเจ็ด ขยายเจ็ดแต่ถ้าใครตัวเล็กอย่างไอเนี่ยก็เหลือห้า เนี่ยตัวเล็กเท่านี้เนี่ยตัวเล็กๆจะเหลือห้าก็จะกลายเป็นห้าเป็นหกเป็นเจ็ดความกว้างของคอเนาะตัวนี้ขยายคอเจ็ดเซนจะอยู่ที่นี่เนาะคอลึก เราก็จะวัดจากนี่ลงมาสิบเซนจะอยู่ที่นี่มันจะเป็นสิบเซนสิบเอ็ดเซนสิบสองเซนก็ได้ นะคะเพราะว่าตัวเนี้ยเวลาใส่เนี่ยต้องเอาโคตรเพชรมาใส่ นะคะศิลามณีเอาศิลามณีมาใส่ ก็ความลึกก็คือจากนี่ลงมาลึก วัดนี่ลงมาถ้าเราวัดจากคอนก็คือวัดจากนี่ จากคอนวัดจากนี่แล้วก็ลงมาลึก นะเท่าที่เราต้องการจากนั้นเนี่ยเราก็จะวาดรูปคอละให้มันออกมาเป็นหัวใจ นะคะ เราก็จะวาด ใครหมุนไม่พับไม่ได้ก็เอาไม้โค้งตีเอานะลูก ได้แล้วเส้นนี้คอขยาย
คือโค้งข้างบนมากแล้วข้างล่างออกแหลม
ถูกต้อง ออกแหลมออกเรียวแหลมมันจะออกเป็นรูปหัวใจไงจะออกเป็นรูปหัวใจ คอขยาย หรือว่าคอจริงคอจริงก็คือหมายว่าเสื้อตัวนี้เราทำมามาคอเรากว้างเท่านี้ นะคะปีน สองเซน ปีน ปีนสองก็คือวัดจากนี่มาสองเซนแล้วเราก็ลากเส้นคอปีน ค่อยๆลากลงมาตีไม่ได้เอาไม้โค้งตีนะลูกนะ
ถ้าเราต้องการตั้งมากกว่านี้
ตั้งมากกันนี้ก็ปีนเยอะปีนสามปีนสี่ปีนห้าได้หมดเลย
ได้ใช่ไหมคะ
ทีนี้ยิ่งปีนเยอะก็เหมือนกับเสื้อที่ไฮโซอ่ะผ้าไหมอ่ะผ้าไหมเห็นไหมบางทีเขาเขาตลบแล้วเขาตั้งสูงเลย
อืม อ่า
นะคะเพราะฉะนั้นพอเราได้ตัวนี้ตัวนี้ก็คือคอ ปีน เมื่อเราได้ตรงนี้เสร็จเราก็จะวาดคอหลังไป ตัวนี้เรามาเท่าไหร่ตัวนี้มาเท่าไหร่เจ็ดใช่ไหมเจ็ดตัวนี้ลงไปสามจุดห้า
ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งของตรงนี้เสมอ ตรงนี้เท่าไหร่ครึ่งหนึ่งคงไม่ต้องเขียนนะคะเพราะฉะนั้นหาครึ่งหนึ่งของคอขยายแล้วเราก็วาดตัวนี้ไป
อืม
ก็จะอยู่ที่นี่
เป๊ะเป๊ะ
นะคะพอเสร็จเรียบร้อยแล้วตัวนี้มันปีนสองถูกไหมลูกเราก็ต้องปีนสอง
สอง
ก็จะอยู่ที่นี่ อันนี้ก็คือคอขยายคอ ปีน สองสองเซนนะขึ้นมาเนี่ยสองเซน แล้วเราก็ลากนี่มา นี่ว่าจากให้ดูจากแพทเทิร์นนะเราจะได้ดูง่ายๆนี่มานี่ พอเราวาดตรงนี้มาเสร็จสับเรียบร้อยปุ๊บต่อไปเนี่ยเราจะมาวาดตัวปก นะถ้าเราต้องการใหญ่หน่อยหนึ่งนี่จะอันเขาไหล่เขากว้างเนาะไหล่เขาต้องสี่สิบสอง ถ้าเราไม่ต้องการปกใหญ่นักเราไม่ต้องสุดก็ได้ แต่ถ้าคนไหล่แคบบางทีมันสุด นะคะมันต้องขึ้นอยู่ตามแพทเทิร์นทีนี้ตัวนี้ครูจะวัดจากนี่มาครูจะใช้ประมาณหกเซนหกเซนจากนี่เนาะ ก็คือไม่สุดไหล่เห็นไหม ถ้าสุดไหล่เนี่ยมันจะมาแปดเซนทีนี้พอมาแปดเซนปุ๊บมันจะกลายเป็นปก ค่อนไปทางใหญ่ เนาะอ่ะทีนี้ตัวนี้คือตัวปกละ ตัวนี้เราจะลากมาแค่ไหนแล้วถ้าเราไม่มีข้างล่างเรามาไม่ได้มันเวิ้งว้างมันอยู่กลางทะเลเลยเห็นไหมเนาะไม่ได้ปุ๊บเราก็จะเอาตรงนี้เราก็ทะแยงมุม ทะแยงมุมไปอย่างเนี้ย เราดูมุมจากตัวเนี้ยตัวที่สิ้นสุดแล้วก็ตัวลงมาเนี่ยเราก็จับตัวเนี้ยทะแยง นะทะแยงมุมมา ถ้าวาดไม่ได้ก็วาดเบาๆก่อนนะคะแล้วเราก็วาดนี่มานี่ไปแค่ไหนก็ได้ไปเยอะๆก็ได้ไม่เป็นไรแต่ว่าเดี๋ยวเวลาวาดตัวเนี้ยมันจะไหลมาเอง โดยที่เราไม่ต้องวัดตรงนี้ก็ได้ว่ามันกี่เซน ให้ให้ให้เส้นเนี่ยมันกลมกลืนกับตัวบนเนาะ
อาจารย์ทะแยงยังไงนะคะ
นี่ไง
มันเอามันมันวางไม้บรรทัดยังไงคะ
ก็เราดูตัวนี้เราดูตัวนี้ดูตัวนี้กับดูตัวนี้
ค่ะ
เช่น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 เราดูตัวเนี้ยตัวเนี้ยถ้าตัวนี้กับตัวเนี้ยแล้วทะแยงมุมอย่างเงี้ยเขาเรียกทะแยง
สี่สิบห้าองศา
อ่า นะ ประมาณนี้แต่ว่าช่างที่เขาทำบ่อยๆฉันก็ไม่ต้องแยงแล้ว ฉันได้เองมันอัตโนมัติเนาะอ่ะแล้วจากนั้นเราก็จะวาดตัวนี้มาเนี่ย เวลาเราวาดเองอย่าลงดินสอหนัก เพราะเวลาเราวาดเองมันต้องลบมันต้องลบเพราะเรายังไม่เคยวาดเนาะอ่ะนะแล้วก็ลงดินสอเบาๆเราก็วาดตัวนี้มา เห็นไหมคะโค้ง คุณไม่ได้วัดนี่เห็นไหมคะ มาเราดูแล้วเนี่ยมันมันกลมกลืนอะกลมกลืนกลมกล่อมอูมามิ ถูกไหมพอมันกลมกลืนกันแล้วปุ๊บถ้าเราคอแหลมจบที่ตรงนี้ แต่เราไม่อยากได้คอแหลมเราอยากได้มนแต่ในแบบมันมนแต่ไม่ป้าน ถ้ามนป้านมนป้านมันจะมาอย่างนี้เขาเรียกป้าน อย่างเงี้ยป้าน แต่ในแบบมันมันเป็นมนแต่มันจะย้อยๆหน่อยหนึ่งเพราะฉะนั้นในแบบเขาจะมนอยู่ประมาณนี้ นะคะจะย้อยๆหน่อย เนาะแต่ถ้าเรามนป้านมันจะป้านอย่างนี้เลยอย่างนี้เขาเรียกป้าน นะคะอ่ะพอเราได้ตรงนี้เสร็จปั๊บเราก็มาวาดที่ปกหลัง ปกตัวนี้มันกี่เซนมันมาหกเซนตัวนี้ก็ต้องไป เท่ากัน เท่ากันแล้วเราก็ลากปกตัวนี้มา มันจะมาเข้ากับตัวนี้เนาะ เมื่อได้แล้วเมื่อได้แล้วเราดูเสร็จตรงเนี้ยมันเหมือนคอหักเห็นไหมคะหน้าตามันจะเหมือนกับคอหักปุ๊บครูจะวัดตรงนี้ลงมาประมาณเซนครึ่ง
โอ้
กดลง หนึ่งจุดห้า ตีเส้น แล้วเราก็จะหยิบปกตัวนี้ค่ะ เอามันมาเกยกดตรงนี้ไว้นะลูกกดตรงนี้ไว้แล้วก็กดตรงนี้ลง นี่เขาเรียกว่าเกยปก การเกยปกเนี่ยทำให้ปกคอบัวใหญ่ของเราเนี่ยตรงเนี้ยมันกระชับถ้าเราไม่กดตรงนี้ลงมันจะเหมือนบัว บัวบิน เออมันจะกระเด้งออกนะคะ
ไม่แน่
ไม่แนบใช่ค่ะมันจะไม่แนบเราก็ต้องอย่างนี้แต่ตอนตัดเสื้อตัดอย่างนี้ไม่ได้นะผิดนะตอนเราตัดตัวเสื้อเนี่ยต้องใช้เส้นเดิมนะเออเนาะ อ่ะทีนี้พอเราได้อย่างนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้ครูบอกว่าเวลาขีดต้องผ่านจุดนี้ แล้วตรงนี้กดลงมาประมาณเซนครึ่งอ่ะครูเปลี่ยนดินสอนะคะ ปกบัวบัวกว้างแต่ว่ามีปีนนิดนึง
โบกระเด้ง
บัวกว้าง
มีปีนนิดนึง
เอาโบกระเด้ง
อ่า
ตั้งชื่อเอง
ไม่ปีนปีนปีนเยอะปีนน้อยตรงนี้ปีนน้อยค่ะ
บัว ปีน้อย
ใช่ใช่ใช่
ยังไม่เรียกกระเด้งแล้วมัน
ขา
ถ้าเป็นบัวราบไม่มีเส้นตีน
ไม่มีไม่มีคอปีน
ก็ว่าธรรมดาใช่ไหม
คอ คอบัวราบมันเป็นอย่างนี้คอบัวราบมันเป็นอย่างนี้สมมติว่าอย่างนี้นะแล้วก็ตัว ตัวอย่างนี้คอบัวราบเขาจะมีแค่นี้ แล้วก็บัวแค่นี้ อ่ะคอบัวราบแบบแต่เลยมีขายเยอะแยะ
แบบในละครคนใช้ใส่อะ
อืม
อ่านั่นแหละนั่นแหละบัวราบเขาไม่มานั่นเขา
เอาไฮโซขึ้นมานิดนึงเหรอ
ลูกเล่ง
เขาไม่มาทำแบบนี้แล้วค่ะเพราะว่ามันวุ่นวาย
อะ
อ่ะทีนี้ดูนะคะตัวเนี้ยเราจะกดจากตัวเนี้ยลงมาประมาณเมื่อกี้ครูบอกแล้วประมาณเซนครึ่งก็คืออยู่ที่ตรงนี้ดูสีแดงนะลูกนะ
อ่า
แล้วเราก็เอาตัวเนี้ยค่ะขีด เห็นไหมคะมันจะผ่านตรงนี้ เข็ม นี่มันจะผ่านตรงนี้แล้วก็ตรงนี้อยู่นี่ขีด คือเราต้องขีดเส้นนี้ก่อนขีดเส้นนี้ก่อนมันจะผ่านจุดนี้แล้วก็ลงมานี่แล้วจากนั้นถึงตรงนี้ได้เท่าไหร่เราก็แบ่งสามส่วน
เพื่อจะหาเส้นแยก
เพื่อที่จะหาเส้นแยกเราแบ่งตรงนี้นะมองด้วยสายตาก็ได้ค่ะมันไม่ต้องเท่ากันเป๊ะๆก็ไม่เป็นไรเนาะอ่ะเนี่ยเราก็ขีดนี่ไปอย่างนี้ จากนั้นก็ก๊อปปี้ปกตัวนี้ออกมา ทั้งหมด แล้วก็มาตัดแยกถึงตัวนี้ ดูกรรไกรนะคะมันจะไปไหน แยกเท่าไหร่ก็คือผลลัพธ์ที่ตัวเลขเราหาออกมาเพราะฉะนั้นเวลาเราเช็คเนี่ยเราจะเช็คตัวเนี้ยให้มีสายวัดไหมลูกจะเช็คให้ดูว่าตัวเนี้ยห่างกันเท่าไหร่ เวลาเราเช็คนะคะ เราก็จะเช็คนี่ อ่ะเนี่ยตัวเนี้ยดูนะว่าตัวเนี้ยห่างกัน เริ่มเช็คตั้งแต่ตรงนี้ เช็คคอขยายก่อน ตั้งใส่วัดอย่างนี้เนาะ เช็คอย่างนี้ ปึ้งปึ้งสามสิบห้าจุดห้า เราก็ต้องตั้งเลยนะคะ สามห้าครึ่ง จุดห้า เดี๋ยวเราจะลบนะคะ ลบด้วยเส้นบนนะคะ เส้นบนเราก็ดูว่าได้เท่าไหร่ แบบนี้ก็โค้งมา สามสิบสองจุดห้า แล้วก็ลบด้วย สามสิบสองจุดห้า ก็ลบกันก็เหลือสามเซน ถูกไหมลูก นะ เพราะว่าตัวนี้มันไม่มีตัวต่าง เนาะ มันก็จะเหลือจากห้าลบสองก็เหลือสาม ทีนี้พอเราลบกันแล้วมันเหลือสาม ตัวแยกก็คือสาม หนึ่ง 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 ก็เท่ากับสามเซน แต่ถ้าเกิดว่าตัวปีนเราเยอะกว่านี้ ตัวปีนเราเยอะกว่านี้ เวลาแยก เวลาแยก ตัวแยกก็จะต่างกัน สมมติตัวเนี้ยเราปีนสอง แต่ว่าฉันต้องการปกตั้งเยอะ ปกตั้งเยอะ ฉันจะปีนสี่ก็ได้ เวลาปีนสี่ตัวเนี้ยเท่าเดิม แต่ตัวเนี้ยลงมาขึ้นมานี่ ทีนี้ถ้าเกิดว่าปีนสี่ หนูดูนะลูกปีนสี่ ดูนี่นะ อันนี้เท่าเดิม ตั้งเยอะ ฉันอยากตั้งเยอะ ก็มานี่ จากนี่ก็มานี่ เมื่อกี้สาม สาม สามสิบห้าจุดห้า ลบด้วยปีนสูง การปีนสูงเนี่ย เวลาเป็น เป็นปกแล้วเนี่ย มันจะอย่างนี้เนี่ย มันจะตั้งขึ้นมาสูงอย่างนี้ เพราะมันจะเอาตัวเนี้ยมาเย็บติดกับตัวนี้ แต่ตัวเนี้ยมันต้องเอาตัวนี้เย็บติดกับตัวนี้ มันก็เลยปีนน้อยนะคะ ครูเรียนพรศรีเขาไม่ได้อธิบายถึงขนาดนี้นะลูก หนูเป็นดำน้ำเอานะคะ นี่ อันนี้ปีนสูง ดูเช็คบนให้ดู
เขาพูดน้อยแปลว่า
สามสิบ
แปลว่าเขาเข้าใจน้อย
สามสิบ นะคะ เราก็ลบด้วยสามสิบ ลบด้วย สามสิบ เพราะฉะนั้นห้าเราก็ดึงลงมาเนาะ
ห้า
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 ก็เหลือห้า
ห้าจุดห้า
เท่ากับ ห้าจุดห้า ห้าจุดห้า แล้วก็ ห้าจุดห้า มาแบ่งสาม ก็เกือบเกือบสองเซน ถ้าหกก็คือสองเซน ถูกไหมเอ้ยไม่ใช่ ถ้าหกแบ่งสาม หกสองเซน เพราะฉะนั้นเวลา เวลาถ้าเกิดเราแยก ห้าจุดห้า เอา ห้าจุดห้า มาแบ่ง แต่มันต้องตัดจากตัวนี้ จากตัวนี้ จากตัวนี้ แล้วพอเป็นปกขึ้นมามันจะตั้งสูง
ดี
อ่า ตั้งสูงเนี่ย ตั้งเท่านี้เลยเนี่ยนะ ดูนะคะ เนี่ย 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 ดูนะ เนี่ย ตัวนี้ตัวดีด ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยมันจะย้อนกลับมาเย็บติดกับตัวนี้ พอปีนมันจะมาติดกับตัวนี้นี่ไง มันก็จะตั้งขึ้นมาค่อนไปทางสูง ค่อนไปทางสูง แต่ตัวเนี้ยเราเย็บแค่นี้ เพราะฉะนั้นมันมีแค่นี้เองเนี่ย
เอาไว้ใส่หน้าหนาว
เห็นไหมเนี่ย มันมีนิดเดียว เราดูในแบบนิดเดียวเห็นไหมคะ นะ
สามเซน จบ
ใช่ ทั้งนี้และทั้งนั้นเนี่ยการการทำปกเนี่ยพอเรารู้ปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องดูแล้วต้องดูเวลาเราดูแบบต้องศึกษานิดหนึ่ง ถ้าเราศึกษามันได้เราก็ทำได้
จบข่าว จบข่าว
เนาะ
ไหนแล้วเสื้อ
แต่พอจะพอจะศึกษาได้อะสิบ